วันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 นะครับ จากโรงแรมลำปางเวียงทองเมืองลำปางที่เราพักกันเมื่อคืน เดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับ นี่สัญลักษณ์ของเมืองลำปางรถม้านะครับ ตาผอมนิต ตาผอเฉลิมตาผอพิรักษ์ นั่งดูรถม้าอยู่ครับ นี่คือสัญลักษณ์ของเมืองลำปาง นะครับ ที่มีอยู่ปัจจุบันวิ่งคู่กับรถ รถทัวร์ รถไม้ไฟ นะครับเจ้าเดิม นะครับ เรายังเดินทางอีกสัก ถึงวันที่ 13 เดินทางกลับนะครับ วันนี้วันที่ 11ในขณะนี้เวลา นะครับขณะนี้เวลา ใกล้จะ 7 นาฬิกาแล้วนะครับยัง5 นาที 6 นาที นะเดี๋ยวก็ออกเดินทางต่อนะครับ ออกเดินทางต่อ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ เมืองลำปางรอบนอก ช่วงเช้าๆนะครับ จากโรงแรม เวียงทองนะลำปางเวียงทอง รถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ7 นาฬิกา เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับ เราแวะที่กาดด่านแกงของขวากนะครับ ของ จังหวัดลำปางนะครับ ก็แวะซื้อของฝากนะครับ แวะซื้อของฝาก ของกิน นะที่กาดนี้ นะกาดก็คือตลาดนะ ตลาด ของเมืองเหนือ ซึ่ง หลายคนที่ผ่านมาทางนี้ ก็ จะได้ ซื้อ นะครับของฝากนี่อยู่รถก็จอดอยู่กลางนะครับรถจอดกลางเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา อีกคลิปหนึ่งคลิปใหญ่ นะ นี่ก็ให้ดูว่าเราออกจากที่พักจังหวัดลำปาง นะ เราก็มาที่กาด เมืองเหนือ เพื่อซื้อของกินของฝาก นะครับ ฝากพวกกัน ซึ่งก็เป็น ที่ที่รับความนิยมกันนะครับข้างหลังก็เป็นอาคาร เป็นอาคาร ก็สมาชิกก็ ลงกันหาของฝากหาอะไรกันเดี๋ยว Lung-Pho-Or ก็จะเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาเกือบ 50 นาทีแล้วนะครับ เราก็มาที่ วัด อะไรนะครับสวยงาม นะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวง <laughs> เคยมาหลายหนแล้ว วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ซึ่ง เราก็มานมัสการพระธาตุกัน ครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงแป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง เดี๋ยวก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน นะครับ
แต่ขั้นสุดท้ายนั่นที่สวย
จุดนี้เป็นจุดที่เรา มาถ่ายภาพกันนะครับ เป็นถ่ายภาพถ่ายรูปกันก็พระธาตุ ลำปางหลวงนะครับหลวงพ่อไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> ปีนไม่ไหว <laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพราะว่ามากันหลายครั้งแล้วไปดูคลิปเก่าๆ ได้นะครับบรรยากาศภายใน นะบรรยากาศภายในเนี่ยดูคลิปเก่าๆได้ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้อยู่นะครับ ลำปางก็มีรถม้ารถอะไรมีคนขายลอตเตอรี่เยอะแยะไปหมดนะซึ่ง เราก็ มีคนที่ชื่นชอบมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรกัน นะครับ นี่ก็คือจริงๆแล้วมันมีลานจอดรถอยู่ฝั่งนู้น นะครับมีลานจอดรถอยู่ฝั่งนู้น ซึ่ง โอเคนะครับ ไหว้ไปแต่ไกลแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้ววัดพระธาตุลำปางหลวงนี่ ถ้ามองให้ดีนะครับมาบางจังหวะนี่จะเห็นพระธาตุกลับหัวนะครับเจดีย์กลับหัวหรืออะไรเนี่ยนะครับ นะลุงก็เคยมานะ ก็คิดว่าไม่ไปทำคลิปใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าลุงปอเคยทำมา สองสามคลิปแล้ว ก็ ให้พวกเรา ถ้าอยากดูก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดู คลิปที่หลวงพ่อทำนะครับ ซึ่งเป็น เจดีย์พระธาตุลำปางหลวง นะครับ ซึ่งก็ ข้างหลังนะครับมันจะมี ถ้ามาทุกช่วงนี่จะมีเจดีย์ กลับหัวนะครับกลับหัว ต้องขึ้นไปในพระธาตุ ขึ้นในที่ที่เขาตั้งไว้สูงๆพระธาตุนะครับอันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ บรรยากาศ ให้ดู ในบรรยากาศ ตรงนี้แล้วกันนะนี่คือองค์พระธาตุนะครับลำปางหลวงซึ่งพรรคพวกก็ได้เดินขึ้นไปนะครับเดินกันขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ไม่มีคลิปใหญ่นะครับเพราะว่าหลวงพ่อเคยมาหลายหนแล้วก็ทำหลายคลิปแล้ว นะครับทำหลายคลิปแล้ว ระหว่างทางขาลงนะครับ ระหว่างทางขาลงนี่ วันนี้เราก็จะลงไปทาง ล่างแล้วนะครับลงสู่ภาคกลาง ซึ่งเป็นการเดินทางวันที่ 5นะครับก็แวะ ทำภารกิจ ที่ปั๊มปตท.ปั๊มน้ำมัน นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับ ก็แวะ ทำธุระนะครับ ภารกิจส่วนตัว นะต้องเลือกคนเยอะๆเนี่ยต้องเลือกปั๊มที่ไม่วุ่นวายมีที่จอดรถสะดวก นะครับ ปั๊มปตท.เพิ่งสร้างใหม่นะหรือปรับปรุงใหม่ ก็ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศให้ พวกเราได้ดูบรรยากาศกันนะ หลวงพ่อก็ เก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ได้ดูกัน อารมณ์ดีๆก็ให้ติดภาพตัวเอง ด้วย ครับ มี ขายของที่ระลึกอะไรกันอยู่ นะครับ นี่คือบรรยากาศของปั๊ม โดยทั่วไปก็คล้ายๆกันแหละนะแต่ว่าก็พยายามดูนะ พยายามให้พวกเราดูความแตกต่าง ของแต่ละพื้นที่อันนี้โซนยังติดโซนภาคเหนือนะครับ ขณะนี้ 13:15 น.โดยประมาณหรือบ่ายโมง 15ก็แวะ กินข้าวเที่ยงหรือรับประทานอาหารกลางวันกัน นะครับ ที่จังหวัดตากนะครับตอนนี้เราอยู่จังหวัดตากนะ เมืองของ พระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ พระเจ้าตากเมืองของพระเจ้าตากข้ามสะพานพระเจ้าตากมาเมื่อกี้ มาที่บ้านปีกไม้นะครับ ร้านอาหารนะเป็นร้านอาหารบ้านปีกไม้อยู่ข้างหน้านะต้องจอดรถมันไม่มีที่จอดรถทัวร์ขนาดใหญ่ นะครับ ต้องระมัดระวังรถนิดหนึ่งนะครับระมัดระวัง เพราะว่ามีรถวิ่งผ่าน ครับ ก็เดี๋ยว ดูบรรยากาศ บ้านปีกไม้ร้านอาหารนะดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะแวะกินข้าวเที่ยงกันนะเป้าหมายก็คือ นู่นแหละกำแพงเพชรภาคกลางนั่นแหละนะตอนนี้ก็เข้าจังหวัดตากแล้วก็ถือว่า เริ่มเข้าภาคกลางกันแล้วนะ อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ร้านอาหารนี้อยู่ริมแม่น้ำ นะ มีเวทีมีอะไรนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ลื่นนะค่อนข้างลื่นหน่อยร้านอาหารก็เป็นพื้นหินเอามาขัด นะครับ ก็หา ห้องน้ำนะนี่ก็คือสภาพร้านอาหารริมแม่น้ำนะครับ เราก็มา ศึกษาดูงานนะมาดูงานเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับตอนนี้เวลา 15 นาฬิกาเศษ นะครับ สมาชิก ที่มาด้วยกันนะพี่ๆน้องๆมาด้วยกันก็ลงจากรถ นะครับ ลงจากรถ เพื่อ มาเยี่ยมเยียน นะหรือว่ามาดู การดำเนินกิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรนะครับซึ่งทุกคน ที่มาก็ส่วนใหญ่ จะเป็นสมาชิก นะครับสมาชิกของ สำนักงานสหกรณ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เลยมา โดยนำโดย พอ เรือท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุราษฎร์ธานี ท่านสุเวชนะครับท่านสุเวชหรือพี่สุเวชหรือพอสุเวชการเกษียณแล้ว นะครับมีหลายคนที่เคยเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอยู่นะครับ นี่ก็คือ สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดนะครับ ก็มาดูกันหน่อยนะครับ เข้ามาดู เดินก็มาเป็นแถว นะครับ ก็ไปดูนะครับ มีเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์เข้ามาให้การต้อนรับ พวกเรานะครับ อย่างดีนะครับ ก็ สำนักงานก็ สวยงามนะครับ สวยงามได้มาตรฐานมีที่จอดรถจอดรากว้างขวางนะให้เราพวกเราได้ดูบรรยากาศ นะของสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรนะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูภายในกัน ครับ ดีครับ สวัสดีครับครับ ดีครับ ดีครับดีครับ มีเจ้าหน้าที่ออกมาต้อนรับอย่างดีนะครับ อ๋อครับครับครับ เราก็ขึ้นชั้นสองกันนะครับ มาศึกษาดูงาน ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรนะครับ งานนี้ได้การประสานงานกับ ท่านประธาน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุราษฎร์ธานีนะครับท่านทรูเวช นะครับซึ่งเป็นประธานคนปัจจุบันอยู่ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลา ใกล้จะ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นแล้วยังประมาณ 14 นาที รถก็ออกจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู กำแพงเพชรนะครับสำนักงานใหญ่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรก็เป็นเจ้าภาพ เลี้ยงอาหารเย็นพวกเรานะครับ ทีม สานพลังรัก66นะครับ ก็ลงจากรถกันนะครับฝนก็ตกโปรยปลายวันที่ 5 นะครับ ของการเดินทาง เป็นวันอังคาร ที่ 11 กรกฎาคม 2566 ซึ่ง มวลหมู่สมาชิกก็ลงจากรถก็ข้ามถนนกัน นะ ต้องเดินกันมานิดเป็นร้านอาหารที่อยู่ริม น้ำนะ น่าจะเป็น แม่น้ำปิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับบ้านริมน้ำ นะครับ ซึ่ง คนก็เยอะอยู่แสดงว่าอาหารคงอร่อย นะครับ น่าจะเป็นร้านอาหารยอดนิยมอีกร้านอาหารหนึ่ง นะ เพราะว่ารถเห็นรถจอดเยอะนะครับ รถจอดเยอะ ก็เดี๋ยว บ้านริมน้ำกำแพงเพชรนะครับริมแม่น้ำปิงนะ ริมแม่น้ำปิง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศริมแม่น้ำปิงกันสักหน่อย นะครับ ยังไงเสียก็ทำคลิปแล้วนะครับ นี่ ครับ แม่น้ำปิงน้ำเยอะนะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือแม่น้ำปิงนะ แม่น้ำปิง ปิงวังยมน่าน ไปรวมกันที่ปากน้ำโพเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ก็คือแม่น้ำปิง นะไหลลงนะ โอเคนะกว้างขวางนะแม่น้ำปิง นี่ก็คือถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน
พี่ออสเข้าเลยค่ะ
เดิน ลงแพ นะครับก็ลองดูนะครับ มี นะครับที่กับ ฝนตกนะฝนก็ตก นะครับ
กลับบ้านค่ะ กูแล้วกลับบ้านค่ะ รถมารับ
โอเคนะครับ ก็ เพื่ออยากให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศ นะ ของ อาหาร สถานที่จัดเลี้ยงนะครับ ต้องเดินลงมานิดหนึ่งนะครับอยู่ในแพนะครับ อยู่ในแพ นี่ก็คือแม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิง ไหลผ่านตอนที่เป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศของ เขาบอกเขาเรียกว่าเป็นแพนะแพของแม่น้ำปิง ดูนะครับ คราวนี้เวลา 19:25 น.โรงแรม ชากังราวนะครับริเวอร์วิวนะ นี่ชากังราวริเวอร์วิวซึ่ง เราก็นอนกันที่นี่นะครับสำหรับคืนนี้ ก็จบ การเดินทาง นะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ชากังราวริเวอร์วิว นี่ก็คือสภาพภายในของโรงแรมชากังราวริเวอร์วิวนะครับ ซึ่งก็สำหรับวันนี้ก็ได้ถ่ายพอสมควรนะครับ ก็คิดว่าคงให้ความเพลิดเพลิน ของพวกเราก็พอสมควร นะครับก็ ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ด้วยครับ สวัสดีครับ